โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ พอดีผมซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมา มันเป็นไมค์อัดเสียงนะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ เนี่ยไม่ได้แกะเขาห่อมาอย่างดีเลย แต่ว่ามันค่อนข้างจะเดินทางนานนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเหมือน การ pre-order อ่ะ ผมกดที่ราคาที่ค่อนข้างถูกนิดนึง ไมค์ตัวนี้นะครับ มันราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,700 ตอนนี้มันดูราคาแล้วอยู่ 2,700 แต่ตอนที่ผมกดมัน 2,500 และผมกดได้ที่ราคา 2,300 ซึ่งมาจากร้านที่อยู่ต่างประเทศของมันโดยตรงเลยนะครับ เป็นบริษัทของเขาโดยตรงเลย ซึ่งไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะ มันที่มันมาช้าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการเดินทางในช่วงโควิดนี้อาจจะมีปัญหาด้านศุลกากรนู่นนี่นั่นเยอะแยะแหละ แต่ไม่เป็นไร โอเค เขาห่อบรรจุภัณฑ์ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยที่ กันกระแทกมาเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน ปกติไอ้ที่ซื้อของมาเนี่ยไอ้บูกันกระแทกตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างในกล่องนะ แต่ตรงนี้เขาใส่ไว้ข้างนอก ผมไม่แน่ใจว่ามัน ใส่มาจากร้านหรือว่า คนส่งเขาทำอะไรผิดพลาดเสียหายแล้วก็มาใส่อีกทีหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องแกะออกมาดูข้างในกัน แกะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลองทดลองให้ฟังกันเลยนะครับ ว่าเสียงของไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้เสียงมันเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ตัวไหนเลยเสียงนะ คลิปตัวนี้ผมใช้ไมค์จากโน้ตบุ๊กโดยตรงเลย ก็ฟังดูแล้วกันเสียงประมาณไหน โอเค นี่คือกล่องของมันนะครับ เราแกะออกมาจาก ไอตัวถุงกันกระแทกแล้ว นี่ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์รุ่นเนี่ยครับ PM422 ยี่ห้อ Maono นะครับ หรือว่า Maono ก็แล้วแต่ใครจะเป็นคนพูดกันแล้วกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็น อ่านว่า Maono หรือว่า Maono แต่ถ้าไปทางญี่ปุ่นอาจจะบอกว่า Maono ก็ได้นะ <laughs> หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน โอเค แกะออกมาแล้ว แกะออกมาแล้วข้างในเปิดมาหน้าแรกก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมีไอตัวเอาคู่มือ โอเค ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น ตัวนี้ก็จะเป็น pop shield ครับ เนี่ย pop shield เอาไว้เนี่ยกัน ลมจากปากเราอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็น windshield เอาไว้ที่สวมที่หัวไมค์เนี่ยเนาะ โอเค เนี่ยชุดนี้ pop shield กับ windshield มาดูข้างใน ชั้นที่2มันก็จะมี ไอ้ตัวเข็มขัดที่เป็น เหมือนกับตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้รัดสายรัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จะมีไอ้นี่ shock mount โฟกัสที่ ตัว shock mount นี่ก็จะเป็น clamp ยึดระหว่างแขน arm กับไอ้ตัวโต๊ะของเราเนี่ยนะก็สาย USB สาย USB 2 หัวเป็น USB Type A กับ USB Type B นะ Type A กับ Type B ตัวนี้แขน arm แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ตัวไมค์ คอนเดนเซอร์ของเรา Made in China ผมไม่แน่ใจว่าไอ้บริษัท Maono เนี่ยมัน เป็นบริษัทของประเทศไหนเนาะ มันมีทั้งภาษาจีนภาษา ญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษสำหรับคู่มือมันเนี่ยนะแต่ไอ้ตัวนี้มันผลิตอยู่ที่จีนเนี่ยครับพระเอกของเราก็จะเป็น ตัวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้เนาะรุ่นนี้ครับรุ่นอยู่ข้างหลัง นี่ PM422 ตูดมันก็จะเป็นที่สำหรับเสียบ USB Type B อันนี้นะ USB Type B นะฮะดูข้างหน้าของมันนะครับก็จะเป็นเนี่ยสกรีนคำว่า Maono หรือว่า Maono ก็แล้วแต่มีรูปไมค์รู้สึกมันจะที่ผมดูใน ตัวอย่างเป็นระบบสัมผัสหรือเปล่า ช่างไม่แน่ใจ แต่มันมีไอตัวปรับ volume ตรงนี้นะครับ volume ไมค์เนี่ยผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดนะ คือตอนแรกผมเข้าใจว่ามันไม่มีไอตัวปรับตัวนี้นะผมเข้าใจว่ามัน มีแค่ตัวที่เป็นรูปไมค์ตรงนี้เอาไว้ แตะเปิดปิด เสียงอะไรประมาณนี้ข้างล่างตัวปรับ volume มันก็จะเป็นเนี่ยครับสำหรับเสียบหูฟังโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจากไมค์ตัวนี้ดีกว่าไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับไม่ต้องรีวิวอะไรยุ่งยากตัวนี้ราคาผมกดซื้อได้ราคา 2,300 บาท จากราคา 1,500 นะครับไอ้ USB Type B เนี่ยเราก็เสียบเข้าที่ตูดของไมค์อย่างนี้ นี่เลย มันเป็นไมค์ USB Condenser นะครับมันไม่ต้องลง driver ลงอะไรก็บอกว่าเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยเราก็เสียบที่คอมของเราเลย เนี่ยเสียบปุ๊บมันก็ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงไมค์กันก็แล้วกัน อ๋อ ผมเสียบเข้าไปแล้ว ผมก็คือผมใช้ช่องสัญญาณ Input เดียวกับไมค์เลย ผมใช้โปรแกรม OBS ในการบันทึก เชื่อมใส่กับกล้องเพื่อบันทึกคลิปนี้นะฮะ พอดีผมใช้ช่องสัญญาณ ของ Audio เนี่ยเป็น Input เดียวกับไมค์ เมื่อผมเสียบไมค์เข้าไป มันก็จะ ลิงก์เข้ากับช่องที่ผม ใช้ไมค์ของโน้ตบุ๊กโดยตรงเลย ฉะนั้นถ้าผมแตะไอ้ที่ตัวรูปไมค์ตัวเนี้ยนะครับ สีฟ้าๆตรงนี้ ถ้าแตะเป็นสีแดง เสียงผมก็จะหายไปเลย ก็คือปิดเสียง ลองดูนะครับ โอเค ได้ยินแล้ว เนี่ย ก็คือถ้ามันเป็นระบบสัมผัสนะตัวเนี้ย อันนี้คือเสียงเบาสุด ลองเร่งเสียงสูงสุดดูนะฮะ โอเค นี่คือเสียงสูงสุดนะ เสียงสูงสุดตรงเนี้ย ผมปรับเสียงตรงนี้ นี่ครับ มันเป็น โฟกัสไหม ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ โฟกัสยากเพราะว่ากล้องมันโฟกัสที่หน้าผม โอเค เนี่ย ผมปรับเสียงสุดเลยตอนเนี้ย ขึ้นสุดเลย ถ้าปรับลดต่ำสุด มันก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะ การรับเสียงของมันเป็นแบบ cardioid นะครับ รับเสียงข้างเดียว ก็คือฝั่งที่เป็นโลโก้ของเราเนี่ย รับเสียงเฉพาะฝั่งนี้ แต่ถ้าเราหันข้างหลังมาเสียงมันก็จะ เบาลงประมาณนี้ ถ้าออกห่างยิ่งเบาเลย ถ้าหันข้างหน้ามา มันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ส่วนขาตั้งขาอะไร เดี๋ยวผมเวลาผมจะใช้งานจริง ผมค่อยมาเอามาประกอบ แต่ตอนนี้ผมแกะมาเพื่อจะบันทึก วิดีโอไว้ว่ามันสภาพมันโอเคไหม เมื่อเราซื้อของออนไลน์มาเราก็ต้องเช็คสภาพนะว่าของในกล่องของเรามันโอเคไหม 100% ไหมอย่างเงี้ย เราซื้อมาตัวนี้ประกัน 6 เดือนนะครับ ที่มันราคาแค่ 2,300 อาจจะเป็นเพราะประกันมันแค่ 6 เดือนไง แต่ถ้าซื้อราคาเต็ม 2,500 เนี่ยมันอาจจะ ได้ประกันปีหนึ่ง ร้านตัวแทนจำหน่ายในไทยก็มีนะ ไอ้ที่ 2,500 2,700 มันรับประกันปีหนึ่ง ศูนย์ไทยด้วยนะ แต่อันนี้ผมซื้อจากต่างประเทศ กดในช่วงของซื้อจากแอป Lazada นะครับ กดในช่วงของที่เขาลดกระหน่ำอะไรกันนะเซลล์อะไรกันนะ ผมก็เห็นราคามันถูกดีผมก็เลยซื้อ แต่ที่จริงก็ถูกกว่านี้ โอเค และนี่ก็คือไมค์ USB Condenser นะครับ ยี่ห้อ Maono รุ่น PM422 ซึ่งผมซื้อจากบริษัท Maono โดยตรงนะครับ ไม่ได้ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย ผมซื้อจากแอป Lazada เนาะ ช่วงเซลล์ เสียงเป็นยังไงก็ตามในคลิปนี้แหละ ประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกัน สวัสดีครับ